สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำแค็ป 1.9 LDA สีดำนะครับ โปรโมชั่นดาว 39,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 39,000 ได้อะไรบ้าง แค็ป 1.9 LDA สีดำนะครับ โปรโมชั่นดาว 39,000 นะครับ โฉม 2022 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 39,000 ได้อะไรบ้างนะครับ รถรอส่งมอบสวยๆเลย เดี๋ยวมาดูล้อกันนะครับ แม็กเวลนะครับ ยางกลางนะครับ โหลดหน้า2หลัง3นะครับน็อตล้อสี ครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ แต่งให้สวยๆเลย นะครับ จัดหล่อให้พร้อมเลย เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเอากระบะไลเนอร์นะครับ สามารถ เลือกได้นะครับ กระบะไลเนอร์หรือ เบาะหนัง หรือดิฟฟี่นะครับ เลือกได้เลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ หลบป้ายงานใดนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ นะครับอันนี้เบาะหนังนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ หรือดิฟฟี่นะครับ เลือกได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิฟฟี่หรือเบาะหนังหรือกระบะไลเนอร์นะครับ มีวัดบูธด้วยนะครับ จัดให้สวยๆเลย สวยงามเลยนะครับ จัดให้พร้อมเลย สนใจแค็ป 1.9 LDA สีดำนะครับ โปรโมชั่นดาว 39,000 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดด้านล่างขวามือนะครับ จะมียอดผ่อนนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทร แล้วก็มีช่องทางการติดต่อด้วยนะครับ รบกวนกดถูกใจ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ